โรงเรียนบ้านปอพาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบ้านปอพาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีที่ดินทั้งหมด 7 ไร่ อยู่ในเขตบ้านปอพาน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 234 คน และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน เขตพื้นที่บริการทางการศึกษามีเขตบริการ 4 หมู่บ้าน คือบ้านปอพานหมู่ที่ 1 บ้านโกกน้ำใสหมู่ที่ 2 บ้านหัวสะพานหมู่ที่ 13 และบ้านใหม่หัวสะพานหมู่ที่ 16 โรงเรียนบ้านปอพาน ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ประจำปีการศึกษา 2568 จำนวน 21,800 บาท ประกอบด้วยดังนี้ การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่จำนวน 15,000 บาท การเลี้ยงปลาดุกจำนวน 2,800 บาท การปลูกผักจำนวน 2,000 บาท การเพาะเห็ดนางฟ้าจำนวน 2,000 บาท กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ โดยเน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติในการเลี้ยงไก่ ในการให้อาหารไก่ การเก็บไข่ไก่ การดูแลรักษาโรงเรือน เพื่อให้เกิดความรู้ ทักษะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ และเด็กนักเรียนทุกคนได้รับประทานไข่จากกิจกรรมการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ของนักเรียน กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุก โดยเน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติในการเลี้ยงปลาดุก
ครับสวัสดีครับวันนี้ เราจะพามาดูการเลี้ยงปลาดุกนะครับ
การให้อาหารปลา
ในโครงการ
การจับปลามาประกอบอาหาร
หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับเพื่ออาหารกลางวันครับ
เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้
เดี๋ยวเรามาดูนะครับการให้อาหารปลาดุกนะครับว่า
สามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพได้
วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นักเรียนครับ นี่คือปลาดุกของเรานะครับ เราเลี้ยงในตะข่ายนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์บิ๊กอุยนะครับ ตอนนี้ซึ่งก็โตเต็มที่นะครับ พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะครับ
ก็น่าจะกับข้าว หว่านเม็ดไปได้เลย
กิจกรรมการปลูกผัก นักเรียนได้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดิน การเพาะปลูก การดูแลรดน้ำ การพรวนดิน ใส่ปุ๋ย การเก็บผลผลิตนำมาประกอบอาหาร นักเรียนทุกคนได้รับประทานผักทุกคน กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า นักเรียนได้เรียนรู้การดูแล รดน้ำเห็ด การเก็บผลผลิต มาส่งโรงอาหาร และนักเรียนทุกคนได้รับประทานเห็ดจากกิจกรรมการเพาะเห็ดของโรงเรียน โรงเรียนบ้านปอพาน ขอขอบคุณ มูลนิธิโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ และกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี